เอาละฮะ สรุปศึก Raw ประจำวันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบสาม กันยายนนะฮะ พอดีวันนี้ผมต้องไปทำธุระช่วงบ่ายนะ แล้วก็โอ้โห กว่าจะได้กลับมาอะไรเนี่ย ก็ทำซะ late เลยนะฮะ ขออภัยด้วยสำหรับทีมที่รอคลิปนะฮะ วันนี้รอเรานะฮะ รอหลัง Wrestler Palooza นะฮะ โอ้โห รอเราปล้ำกันที่เมือง Evansville นะครับ ก็อ่าเขาเรียกว่ารัฐเดิมนะ อินเดียนานะครับ อ่ะไม่ให้เสียเวลานะ เพราะเดี๋ยวผมต้องไปทำไลฟ์กับช่องไอ้พวกแก๊งแกรนด์สแลมอีกอ่ะ เร็วๆกันเลยทีเดียวอ่ะ เริ่มต้นนะฮะ เซธโรลลินออกมาคุยกับ Cody โรดนะพี่พี่ Cody เรามาเยือนในอ่า Raw นะ หลักๆเนี่ยเซธเขาอยากถาม Cody ว่าคิดยังไงกับกู Cody ก็เลยบอกว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะ เป็นแบบกิ๊กๆกันถุยไม่ใช่ Cody ก็บอกว่านายคืออ่าผู้เปลี่ยนชีวิตฉัน เออ ก็อย่างที่ทราบกันนะเซธเขาเคยช่วยเหลือ Cody มาเมื่อปีสองปีก่อนนะครับ ซึ่งมันก็มันเป็นความผูกพันที่ประหลาดนะฮะ มันเป็นความผูกพันที่แบบซับซ้อนที่ไม่ควรจะซับซ้อนด้วยซ้ำ Cody เขาบอกแบบนี้ แล้ว Cody ก็ถามเซธต่อว่าแล้วนายคิดยังไงกับนายล่ะ เซธเพราะเท่าที่ฉันรู้เนี่ยเซธโรลินคนที่ฉันรู้จัก จะไม่หลบอยู่หลังชายฉกรรจ์สามตัวแบบนั้น เซธก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วเขาคิดยังไงมันไม่สำคัญ แต่เขารู้สึกว่าสิ่งที่ Cody ทำกับเขามันไม่แฟร์เนี่ยนี่ผมสรุปให้นะ จริงๆมันไม่ได้พูดแบบนี้นะ ผมสรุปให้ Cody ใช้คำว่าอ่าเซธมันใช้คำว่า Cody เนี่ยอ่าอ่า Cody ทำขัดกับจุดที่เขายืนหยัดนะครับ Cody บอกว่า Cody ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาเองคือ quarterback ตัวเขาเองคือผู้นำสมาคมนี้ผู้นำวงการนี้ ซึ่งเซธเขาก็รู้สึกว่าเขาโดนโดนเหยียดหยามโดยคำพูดของ Cody นี่ดังนั้นแล้วนะเซธเขาก็เลยบอกว่า นายจะบอกว่านายคือ quarterback ก็เรื่องของนาย แต่ฉันคือ The Vision ฉันมีเขาเรียกว่าฉันมีนิมิตหมาย ฉันมีนิมิต ฉันมีการมองเห็นว่าวงการนี้มันจะต้องถูกนำพาไปโดยฉันและกลุ่ม The Vision นายจะบอกนายเป็น quarterback ก็เชิญ แต่นายจะเป็น quarterback ของฉัน เออก็ประมาณนี้ครับ นั่นแหละ เขาเรียกว่าโชว์โชว์เก๋าไปผมชอบ segment นี้นะ มันดูแบบ ทรงพลังดีโดยเฉพาะเซตพูดนะ แม่งโคตรทรงพลังนะไอเซตแม่งรอบนี้ top form นะฮะ ซึ่งสุดท้าย Cody ก็เลยบอกว่า มีอยู่สองคำถาม จริงๆ มีหลายคำถาม แต่มีมีแค่สองคำถามที่อยากจะถามนาย อย่างแรกสามครั้งที่เราเคยเจอกันเนี่ย เป็นการปล้ำแบบตัวต่อตัวทุกครั้ง ครั้งนี้จะเป็นอย่างนั้นไหม คำถามแรกนะ คำถามที่สอง สามครั้งที่เจอกันเนี่ย มีสักครั้งไหมที่ผู้ชนะ ชื่อเซธโรลลิน แล้ว Cody ก็เดินจากไปพร้อมกับแต่ดีแดดีแดวแต่ดีแดดีแดวเพลง Cody นะฮะก็ รวมไปถึงแก๊งเดอะวิชั่นข้างล่างก็ไม่มาวุ่นวายด้วยซึ่งก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันแน่แหละใน Crown Jewel นะฮะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าใครจะได้แบบ เป็น เป็นผู้นำ ตามที่เขาคิดกันไว้นะ <laughs> นะฮะอ่ะมาต่อกันที่ประเด็นนี้ครับเมื่อ อย่างที่เราทราบกันนะ Wrestlerpalooza ที่ผ่านมาพี่ยีดเรานี่ผิดคิวนะฮะ หัวแตกยับนะฮะแล้วก็ถึงขั้นอ่า concussion นะครับถึงขั้นหมดสติอะไรอย่างนี้นะฮะถึงขั้นแบบต้องเข้าโรงพยาบาลนะฮะซึ่งวันนี้แกมาปล้ำได้ก็ถือว่า เออดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะฮะ นะฮะซึ่งอ่ะมาจิมมี่เลยมาคุยกับพี่ยีดเราบอกว่าในพาลูซ่าเนี่ยจริงๆเราต้องชนะ เราเราแพ้ไอ้สองบีนั่นไม่เป็นไรช่างแม่ง กูรู้ว่าเราดีพอจะโค่นไอ้สองตัวนั่นแต่เนี่ยพอกูจะไปขอ rematch กับอดัมเพียส ปรากฏว่ามึงมีได้มึงมีแมตช์แล้วโดยมึงจะต้องเจอกับ แอล เอ Knight คืนนี้อะไร มึงคิดจริงๆหรือว่ามันเป็นไอเดียที่ดีคือ มึงเพิ่งหัวระเบิดหัวตัวเองมาแล้วมึงจะอย่างนั้นอย่างนี้พี่ยีดแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยจะทำไมอ่ะอยากรู้ไหมว่ากูคิดอะไรอ่ะเออ กูคิดว่ามึงกับกูอ่ะต้องชนะแล้วใน Wrestlepalooza ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้ แอล เอ Knight เป็นกรรมการในแมตช์ แล้วรู้อะไรอีกไหมกูคิดว่า The Vision อ่ะ จะไปเล่นงานไอ้เหยมาให้เละเทะแต่นายอ่ะมึงอ่ะเสือกไปยุ่งกับมัน อือจิมมี่ก็เลยสวนกลับไปว่าอ๋อนี่คือมึงพยายามจะให้ทั้งหมดเป็นความผิดของกูใช่ไหมอู๊ด พี่ยิทเราก็เลยบอกว่าไม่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 ที่กูพยายามจะบอกก็คือเรามีอะไรอ่ะ ที่ต้องรับมือมากพออยู่แล้ว และกูก็จะขอจัดการกับ แอล เอ Knight คืนนี้ก่อนอืออือยีจบ <laughs> อ่ะซึ่งขอผมขอข้ามมานะสุดท้ายเนี่ยพี่เหยก็แพ้ให้กับ พี่ยีดเรานะฮะเพราะว่าอะไรเพราะไอ้ ไอ้สองบีมาป่วนอีกแล้วมาวุ่นวายแล้วจนพี่เหยเสียสมาธิแล้วก็โดน spear พร้อมกับ Uso Splash กดนับสามไปนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่า มัน มันก็ แม่ง loop เดิมๆเอาจริงแต่รอบนี้คือพี่พี่พี่ยีดเราก็เดินแบบเดินหนีเลยคือชนะปุ๊บชนะเสร็จปุ๊บเดินหนีไม่ช่วยไม่สนใจอะไรเลยคือเดินกลับบ้านแม่งเลย แล้ว เดือดร้อนจิมมี่นะต้องมาช่วยพี่เหยแทนนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการพยายามแบบบิ้วว่า เราอ่าเราเราเราจะเห็นว่า พี่ยีดเราเปลี่ยนไป ประมาณนี้นะฮะซึ่งก็ เอาจริงมึงให้ แอล เอ Knight แพ้จนดูกระจอกมากอะ <laughs> ดูช้ำดูกระจอกดูแบบโถเอ้ยพี่เหย่เอ้ย สงสารนะฮะสงสารดูช้ำดูกระจอกมากนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะหาจุดชุบตัวให้พี่เหย่เขายังไงนะแบบโอ้อาการหนัก เอาจริงอ่ะจบจากตรงนี้มาต่อกันที่สิ่งสวยงามนะฮะเอาเอาง่ายๆเลยผมขอเร็วๆเลยเพราะว่าเวลาเริ่มจะไม่คอยท่าแล้วสเตฟานีที่รัก วาแคววาแคววาเควีย บาเกช่างแม่งกูเรียกที่รักจบนะฮะออกมาก็แน่นอนครับฉลองชัยชนะของเธอที่ได้เป็นแชมป์โลกหญิงคนใหม่ในศึก Raw นะฮะโดยที่เธอ จะต้องเจอกับ ผู้ชนะ หรือแชมป์จาก smackdown ที่มันจะรู้ผลเพราะเขาจะชิงแชมป์กันใน smackdown อาทิตย์นี้เนอะ ทิป นะแจ็คแล้วก็หยกนะฮะเจดคากิวนะครับซึ่ง ใครชนะตรงนี้ จะไปเจอกับสเตฟานี ที่ Crown Jewel หรือ Jewel Crown Jewel Crown Jewel นั่นแหละ Crown Jewel ไปจบๆนะฮะ ซึ่งตรงนี้เขาก็สเตฟานีเธอก็มีคำพูดที่แบบ สุนทรพจน์มาคุยกับแฟนๆอยากรู้ก็ไปอ่านในเพจเอานะฮะขี้เกียจเล่าแล้ว รีบแล้วรีบแล้วไม่ใช่อะไรมันเริ่มไม่ทันแล้ว <laughs> เริ่มไม่ทันแล้วนะฮะอ่ะมาดูอีกคู่หนึ่งตรงนี้ เอาเร็วๆเลย ปล้ำ tag team อ่า หกคนเพนต้าจับคู่กับวอลเรเดอร์เจอกับอ่านิวเดย์เป็นเพนต้าแล้วก็วอลเรเดอร์ชนะไปครับจบครับนี่กูเริ่มรีบแล้วทีนี้มาดูตรงนี้ไอ้ดอมเนี่ยเริ่มหลอนเริ่มกลัวลูเซฟนะว่าลูเซฟจะตามล่าเอาแชมป์อินเตอร์ดอมก็เลยมาขอความช่วยเหลือฟินแบลเลอร์ซึ่งฟินบอกว่ากูไม่ว่างกูเล่นเกมแล้วเล่นจริงจังมากผมบอกเลยเล่นแบบ มึง สี่สิบกว่าแล้วยังเล่นเกมแบบตั้งใจมากอะพี่ฟินเรานะฮะนะฮะก็เลยแบบ เจดีมาช่วยจุ๋มหน่อย เจดีก็บอกกูไม่ว่าง แล้วก็คือเอาง่ายๆพวกเขาอะเริ่มเคืองที่ไอ้ดอมเนี่ย ไม่ค่อยช่วยทีมแล้วไปคลุกคลีกับ ไอ้ เอลกรันเดอเมริกาโนมากเกินไปนะฮะสุดท้าย เจ ดี ยอมช่วยเพราะว่าทั้งราเควลเอยทั้ง ร็อกแซนยายจิ๋วเนี่ยขอร้อง ซึ่ง เจ ดี ก็พูดชัดเจนนะว่ากูช่วยรอบนี้ไม่ใช่ช่วยมึงนะไอ้ดอมกูช่วยรอบนี้กูช่วยเพื่อ Judgment Day นะฮะซึ่ง ไอ้ดอมบอกดีเลยขอบคุณมากเดี๋ยว พอดีดอมไปคุยกับอันดัมเพียนแล้ว เลยจัดให้ไอ้ เจ ดี ไปเจอกับลูเซฟแทนซึ่งแบบโถ ผมเป็นผมเป็น เจ ดี ผมคงด่าไอ้ดอมว่าไอ้ไอ้สัตว์นะอะไรอย่างนี้สุดท้ายครับ เจ ดี บอกกูจะเอาอะไรไปสู้นะฮะแพ้ลูเซฟไปโดยที่ไอ้ดอมเนี่ยไม่ยอมมาช่วยรูปนี้คือกรรมการแบบไอ้ เจ ดี เขาตบตบมือยอมแพ้แล้วกรรมการยุติแล้วไอ้ดอมยังแบบไม่กล้าเข้ากลัว กลัวฮะนี่ต้องให้พระเอกคนนี้มาช่วยนี่เลย ฟินแบลเลอร์บอกมึงทำน้องรักกูได้ยังไงนะฮะก็เลยมาช่วยแล้วก็ มีการด่าดอมอยู่นะฮะว่าทำไมมึง ทำไมมึงทำอย่างนี้กับ Judgment Day เราก็เพิ่มรอยแตกร้าวเข้าไปอีกนะฮะสำหรับจุดๆนี้ นะครับอ่ามาดูกันตรงนี้กันนะฮะก็ คนสองบุคลิก ตอนแรกเนี่ยเบลลี่ในร่างแบบร่าเริงนะใส่เสื้อพี่พังเลยนะเพราะนี่คือ เอ เจ Husband มาคุยกับน้องนกกาไลล่าวาคีเรียบอกว่าเออเนี่ยวันนั้นดีมากเลยนะที่เรามาเจอกันมาคุยกันนะพอดีว่าพี่อ่ะอยากจะให้นกกา มาอยู่บนเวทีเดียวกับพี่หน่อยมามายืนตรงมุมหน่อยเพราะเดี๋ยวพี่ต้องเจอกับยายจิ๋วแล้วเดี๋ยว อาราเควลมันจะวุ่นวายมันอยากจะให้นกกามาช่วยตอนแรกนกกาก็แบบทำท่าแบบ เอ๊ะยังไงดีไอ้นี่มันจะมาสภาพไหนวะอะไรยังไงแต่พอมาเป็นมิตรก็เออดีดีโอโอเคพี่โอเคโอเคเหมือนเหมือนจะเป็นปกติแต่ปล้ำไปปล้ำมากับอ่ะกับน้องน้องจิ๋วนะปล้ำไปปล้ำมาฮะ ล่างเรือจ้างมาว่ะจากนักกอดกลายเป็นเรือจ้างพอชนะน้องจิ๋วได้นะฮะทั้งทั้งนี่นกกาก็มาช่วยนะนกกามาช่วย นกกาพอชนะเสร็จนกกาวิ่งมากอดกับทางด้านของ เบลลี่เบลลี่ผลักทิ้งเลยบอกอย่ามาจับกู มึงเป็นใคร ฮะ นกกาก็สรุป กูต้องทำยังไงกับมึง <laughs> ก็พยายามเขาจะพยายามสื่อว่าตอนนี้เบลลี่มีสองบุคลิกบุคลิกนะฮะในคนคนเดียวกัน ประมาณนี้นะเดี๋ยวก็จริงๆผมอยากจะเก็บอยากจะเขียนเรื่องนี้ในในเพจด้วยแต่วันนี้ไม่ว่างจริงว่ะโทษที นะฮะพึ่งไหนแล้วเนี่ยกูไปกูเล่าข้ามเล่าไปเล่ามาเล่าข้ามอ่ะมาดูตรงนี้กันนะฮะเรื่องของเรื่องก็คือ พี่จ๋านิกกี้เบลล่ากับเรียริปลีย์เนี่ยก็มายืนคุยกับ ที่รักนะฮะสเตฟานีวาแควร์นะ โดย คุยไปคุยมาก็ Asuka ครับออกมาก็หาเรื่องเลยจริงๆแล้วเนี่ยนะคนที่ควรจะเป็นแชมเปี้ยนเนี่ยมันจะเป็นอียอไม่ใช่เธออะไรอย่างเงี้ยสเตฟานีบอกแล้วแต่คุณพี่เลยคุณพี่ว่างเมื่อไหร่จัดกับจัดกับหนูได้เลยครับคุณพี่อะไรอย่างงี้ทีนี้ฮะเรียริปลีย์เขาก็เขาก็หมั่นไส้มานานแล้วกับ กับกับยาย Asuka เนี่ยนะฮะ เรียริปลีย์ก็แบบ มันหลายทีแล้วนะมึง Asuka แบบทำไมจะทำไม หรือ อยากจะให้ใช้สาสอ ว่าไม่มีใครพอสละ Asuka คอนี่หรอ เรียริปลีย์ก็เลยบอกว่าโอ้โชคดีวันนี้กูพร้อมเลยมาเลย คู่เอกคืนนี้เจอกันได้แล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะฮะ เมื่อพี่สาวกับเพื่อนสนิทกำลังจะตีกันอียกก็เลยอยากจะขอห้ามศึกนะฮะ ทั้ง Asuka ทั้งเรียริปลีย์นะฮะซึ่ง Asuka ก็บอกว่า อย่างงั้นแมตช์นี้ก็ต้องเกิดขึ้นเพราะฉันอยากจะสาสอไอเรียมา และฉันไม่ต้องการคำแนะนำของคนที่เพิ่งแพ้มา โยกก็ทำหน้าเศร้าแบบตามรูปนี้นะฮะ ไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับไคริไคริก็บอกว่าเราควรจะต้องฟังเธอ เพราะควรจะต้องฟังพี่ Asuka เขาเพราะว่าเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะพี่ Asuka แล้วก็ไคริก็โดนเรียกตัวไปนะฮะจบจากตรงนี้อีโยก็เลยมาขอ คุยกับรีอาริปลี่บอกเลอาโยขอให้ cancel match ได้ไหมไม่อยากให้ปล้ำด้วยการีอาก็บอกโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นไม่แน่ ซัดด้วยกันเนี่ยหมัดต่อหมัดชกกันเองเนี่ย เราอาจจะเคารพซึ่งกันและกันเหมือนที่ฉันเคย เกิดขึ้นกับเธอก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายรีอาก็บอกกับอิโยว่าให้ระวัง Asuka ไว้ให้ดี ซึ่งตรงนี้อิโยก็แบบงอน Asuka คือครอบครัวขอโย มาพูดอย่างนี้ได้ไง โยไว้ใจ Asuka แต่โยไว้ใจเธอได้ป่ะแต่โยก็เลยเดินหนีไปนะฮะ สุดท้ายแมตช์จบที่ Asuka โดนทางด้านของรีอาริปลีรวบกดนะโดยแหมมันมีรายละเอียดเล็กๆนะแต่ขอเล่าข้ามไปแล้วกันนะโดนรวบกดนะฮะแล้วก็พอ รีอากำลังโดนชูมือชนะเนี่ย Asuka แล้วก็พ่นสารพิษนะฮะถุยใส่เลยนะฮะเต็มหน้าตามรูปนี่เลยกูนึกว่าโอ้โหกูนึกว่าชาวนาวีในอวตารนะฮะ แล้วก็จะมาจะรุมทำร้าย Asuka ต่อโดยบังคับให้ไคริเนี่ยทำร้ายไคริก็ทำหน้าร้องไห้ <laughs> ไม่อยากทำเลยไม่อยากทำแต่มึงต่อยรัวเลยมึงต่อยรัวยิ่งกว่าคนสั่งทำร้ายอีกนะฮะเดือดร้อนอิโยะมาห้ามแต่โยะสุดท้ายก็โดน Asuka เล่นงานนะครับแล้วก็สั่งให้ไคริทำร้าย อิโยะ จบศึกรอนด้วยภาพนี้ก็คือทั้งโยะทั้งชาวนาวีนะฮะโดน โดนกระทืบนะฮะคนกระทืบเนี่ย ผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไคริ <laughs> อีกสามสิบคือ Asuka แต่แต่คนสั่งคือ Asuka ก็ดูทรงแล้วเนี่ยอันนี้ผมเดานะผมคาดคะเนเองน่าจะ เป็นการปล้ำ tag team ใน Crown Jewel อ่าก็คาบุกิวอริเออร์นะครับเจอกับอิโยะแล้วก็รีอาริปลี นะก็ประมาณนี้ก็สรุปศึก Raw ประจำวันนี้และพบกันนะฮะ ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ